เอาลุยเจ
ลุย
เรียบร้อยแล้วมาเจ
ค่ะ
เอาสวัสดีท่านผู้ชม
นี่ค่ะ
นะครับสวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ มากินข้าวนำกันคือเก่านะครับ
เจ๊ได้
วันนี้วันที่คืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568ท่านผู้ชม พอกันเวลากินข้าวคือเก่านะครับเจแล้วก็เฮ็ดอย่างไรเจเนี่ย
กี้ของกี้เสียดายมันข้าวเย็น
ข้าวเย็น
ข้าวหัวเขาเอิ้นข้าวหัว
อ๋ออันนี้เป็นข้าวเย็น
ค่ะ
ก็เลยกี
ค่ะ
กีใส่หยังไงเจ
ตีใส่น้ำปลาแล้วก็มากินกับน้ำกินคือเก่า
กีใส่น้ำปลา
ค่ะเสียดาย
กินง่ายๆสิบ่เจ
ใช่
โอ้
อุ้ยบ่าวเฒ่าบอก FC เนี่ยซุปบักแปบ
อะไรเจ ซุปบักแปบท่านผู้ชม
มันแค่กินมะม่วง
โอ้ยไทยบ้านเฮาก็กินประจำแล้วนะซุปบักแปบเนี่ยเจแล้วซุปใส่ปลาทู
ให้ไปพูด
นี่ซุปเห็ดฟาง
อันนี้ใส่ธรรมดา
เออ
น้ำปลาแดก
อันนี้ก็อย่างซี่โครงหมู
นั่นคือข้องหมู
นะครับผมพอกันเวลากินข้าวคือเก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้าให้ FC ได้เบิ่งถ้าให้ได้พอเวลาจักหน่อยนะครับท่านผู้ชมจังไปชมจังไปฟังนำกันนะครับแซ่บบ่เจข้าวจี
แซ่บเจ๊เส้นปาก
เมื่อคืนฝนตกแห้งเนาะ
โอ้ยฝนตกแห้งเจ๊จะไม่ได้เปิดพัดลม
ฝนตกคือกันบ่ท่านผู้ชมนะครับเมื่อคืนทั้งบ้านบ่าวเฒ่านี่
หนาว
ตกแห้งนะครับแต่ว่าฮ้อนแล้วละมื้อนี้
ฮ้อน
น่าจะออกไปแล้วมั้งฝนเนาะ
ออกมือนี้ละบ่าวเฒ่ามากินข้าวน้ำกัน
มะเขือเจปลูกก็งามๆท่านผู้ชมพุ่นหน่วยบักใหญ่
เอามาเครื่องเดียวบ่าวเฒ่า
ปลูก จักต้นนะเจอยู่หลังบ้านเนี่ย
ห้าต้น
ปลูกห้าต้นมันจะแก่แล้วต้นนี้เจ
ไม่มีเวลาไปเก็บ
เออบ่ค่อยได้เก็บพุ่นน่ะท่านผู้ชมมะเขือ
เก็บมือเดียวแต่มือเฮาอันนั้นพุ่น
นี่เจแซ่บบ่มื้อนี้
กระดูกหมูตาวินหมัก
บ่ตะวินมากะแซ่บเด้
กินครับมันก็แซ่บอยู่ว่าครับ
แต่มื้อนี้ขาดเมนูอย่างหนึงนี่เจ
อิหยัง
ส้มตำ
แม่น
แต่กินดูหลายท่านผู้ชม
มื้อนี้เมนูซุป
กินตำบักหุ่งซุมื้ออย่ากินดูหลายก็ได้เจจะออกเหลือง
ออก
อ้าวแม่หมูคือว่ามากินข้าวน้ำเฮา
อะไรมันอิ่ม
เพิ่นอิ่มแล้ว
เจ๊ก็ว่ามากินเด้อเฮ็ดเจ้ามัก
แม่หมูกลับบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับเออก็เป็นบางมื้อนะครับบางมื้อเพิ่นก็ไม่กินน้ำนะครับบางมื้อเพิ่นก็กินอยู่บ้านท่านผู้ชม
มีเฮาสองคน
แต่วินเพิ่นก็กินอยู่โต๊ะประจำตำแหน่งเพิ่นก็ท่านผู้ชม
มากินน้ำเฮาหรอกเพิ่นจ้า
เออบ่ค่อยได้กินพร้อมกัน
แม่น
นะครับ
มาแม่โอ้ <laughs> นี่บาบาดาวอัดคลิป
เออเอากินก้อนเกกินก้อนถ้าให้ FC เพิ่นเบิ่งจักหน่อย
กินเบิดก่อนดิ
เอาเลยเจเอาเลยบ่เป็นหยังเออนะครับมื้อนี้ก็นี่แหละซุปบักแปบท่านผู้ชม
กินบักแปบ
ได้กินแต่สมัยพอสมัยแม่นะครับเพิ่นก็ซุปใส่
กระทู้
ปลาร้ากับน้ำปลาแดกซื่อๆนะครับซุปเห็ดฟางซุปเห็ดฟางคันบ่เก็บน้ำเฟืองบ้านเฮานี่ก็บ่ได้กินนี่เจ
แม่น
มันบ่คือซุมื้อนี่
ที่มือปลูกเอา
ซุมื้อปลูกเอาอยู่ตลาด
โดนๆกินกระแซบอยู่บ่าวเฒ่า
อันนี้ก็
รับรองว่าบ่มีกลางเด้อ
กระดูกหมูท่านผู้ชม
อันนี้มันเป็นใยอะนะ
ย่างซี่โครงหมู เจแล้วก็จีข้าวเย็นมันอุ่นแล้วมันเหนียว เจแล้วไปจีใส่น้ำปลา บ่แข็งบ่เจ จีแล้วก็ได้
มัก เจ๊มักไหม
เออ เอามากินข้าวนำเจได้อท่านผู้ชมเด้อ เจแล้วก็กินง่ายๆ ท่านผู้ชม
บางทีมีปลาแดกจ้ำแล้วก็แล้ว
คืนนี้นะครับท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้วนะครับเนาะ อ.สารคามนะครับ เอฟซีก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับ เลขเด่นเพิ่นถือว่าเดินดี งวดที่ผ่านมา มา 0 อยู่ครับผม เพิ่นจับคู่ให้ 02 03 04 บ่มี 05 50 ท่านผู้ชมนะครับ หลักศูนย์เพิ่นก็ถือว่าแม่นนะครับ เอานะครับ มาโค้งสุดท้ายนี่แหละครับผม งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับ จังไปฟังนำกันนะครับ คลิปนี้นะครับ บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ก็จะเดินทางไปหาพี่สาวยายอ้วน อยู่อำเภอเจริญศิลป์
ไปเมื่อไหร่
ไปมื้อนี่แหละ วันที่ 27 นี่แหละ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับผม เพราะว่าเอฟซีถามมาว่า พี่สาวบ่าวเฒ่าฝันบ่ ค่ะ นะครับเนาะ ก็จะเลยไปหาเพิ่นนะ ไปถามให้ เอานะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวแล้วนะครับ จังไปชม จังไปฟังนำกันนะครับผม มากินข้าวนำกันนะครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ 3 ทุ่มกว่าแล้วท่านผู้ชมนะครับ จะพาท่านผู้ชมครับ มารับชม อ.สารคามนะครับ มาโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมนะครับ มาโค้งสุดท้าย งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เด่น 9 กับ 0 นะครับ มา 0 อยู่ครับผม 02 03 04 เพิ่นจับหลักศูนย์ให้แค่สามคู่นะครับ เสียดายนะครับ มา 50 เลขเด่นเพิ่นถือว่ามาอยู่นะครับ อ.สารคามอยู่ในสายนะครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าจะลงให้เช้าวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 ได้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าดึกแล้วนะครับ มาฟังนำกันนะครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 สัญจร อ.สารคามนะครับ ธรรมดาเนี่ย อ.สารคามออกปุ๊บนะครับ ให้ปั๊บนะครับ งวดนี้ก็ถือว่ามาโค้งสุดท้ายท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ นะครับ พ้อกันตอนดึกๆ ท่านผู้ชมนะครับ
ครับผม 4 ทุ่มแล้วครับเนี่ย
4 ทุ่มแล้วครับผม
ครับผม
เอา ดึกแล้วได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
แล้วครับ
งวดที่ผ่านมา มาแต่ 0 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
จับคู่นี่บ่ถึง 05 50 เอางวดนี้เป็นยังไงอาจารย์สัญจรนี่งวดเนี่ย
ครับผมสัญจรครับ
เสียงดังได้อาจารย์เด้อเสียงดังนะจังไดก็ครับ
สัญจรกับพันเข้าได้พันไหนก็แล้วครับ
สัญจรกับผ่านในที่เขาอาจารย์ว่า
ครับผม
นะครับโอ้แต่ว่าปีที่แล้วนี่เดินดีท่านผู้ชมอสารคาม งวดนี้มั่นใจที่เขา
ครับ
เอาท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางนะครับผมอาจารย์ก็คำนวณให้เต็มที่นะครับ ถ้าห้ามักก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับผม ได้เลยไหมครับอาจารย์
ครับได้แล้วครับ
เอาเลยครับ
เป็น3กับ4ครับ
เด่น3กับ4
ครับผม
อาจารย์ง่วงนอนบ่เนาะคือเสียงเผาได้ครับผม
ครับ
เสียงดังนิดนึงได้อาจารย์เด้อ
ว่าแล้วครับ
คนละคนกับคุณปุ๋ยบัวใหญ่เด้อท่านผู้ชมเด้อ FC จะงงนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นคนเว้าหน่อยนะครับอสารคามก็คืออสารคามคุณปุ๋ยบัวใหญ่ก็คือคุณปุ๋ยบัวใหญ่นะครับ เด่น3กับ4เอาครับ
ครับเอาจับคู่ครับ
เลขติดตัวไหนอาจารย์
เลขติด7 8 9ครับ
เลขติด7 8 9ครับผม จับคู่ครับ
จับคู่37ครับ
ครับ
38ครับ
ครับ
39ครับ
37 38 39ครับ
ครับเอา47ครับ
หลัก4ครับ47
ครับหลัก4 47ครับ
ครับ
48ครับ
ดังนิดนึงได้อาจารย์เด้อ47 48
49ครับ
ครับผม47 48 49นะครับ
ครับผม
เอาชุดเน้นอาจารย์
ครับ
เด่น3กับ4นี่ตัวใดเด่นกว่ากัน
หลัก4ครับหลัก4ครับ
ตัวใดก็ครับ
เน้นหลัก4ครับ
เน้นหลัก4ท่านผู้ชม
ครับ
ครับคู่เน้นคู่ใดอาจารย์
คู่เน้น49ครับ
ครับ <laughs> อาจารย์
47 49ครับตัวเน้น
คือหลักสี่นี่ 47 48 นี่เน้นหมดมั้ยครับผม
ครับผมเน้นสามคู่นี่แหละ
เน้นหลักสี่ 47 48 49 นะครับคู่ชุดที่จะให้วงกลมคู่ใดครับผม
ครับ วงกลม47กับ49ครับ
ครับผม 47 กับ 49 นะครับเพราะว่าเพิ่นเน้นหลักสี่ท่านผู้ชม
ครับผม47 48 49
กลับตัวด้วยนะครับผม
ครับ
เอานะครับ หลักสามนี่37 38 39เห็นเป็นตัวร่อง
ครับผมตัวร่องไว้ครับ
ตัวร่องไว้มาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม เด่น 9 กับ 0 มา 0 อยู่ครับ 02 03 04บ่มี 05 นะครับงวดที่ผ่านมาจับคู่บ่เขาท่านผู้ชมนะครับ1 มีนาคม 2568 นะครับนี่อาจารย์อยู่ในสายนี่แหละครับ เด่น 3 กับ 4 นะครับเน้นที่ 4 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นชุดบนล่างเลขติด 7 8 9 นะครับผมหลัก 3 3 7 3 8 3 9 นะครับหลัก 4 4 7 4 8 4 9 ให้เน้นหลัก 4 เนาะอาจารย์เนาะ
ครับเน้นหลักสี่ครับ
เน้นหลัก 4 4 7 4 8 4 9นะครับวงกลมให้คือ 47 กับ 49 นะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลยอาจารย์ว่ากลับตัวไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมกลับตัวไว้ด้วยอสารคามงวดนี้มาซาแน่นะครับมาให้โค้งสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชม 3993 นี่ก็ตรงกับเลขฝันบ่าวเฒ่าอยู่ด้วยนี่นะครับ
ครับ
นะครับหาไว้เด้อครับท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้ลอตเตอรี่อยู่ 93 นะครับแคปหน้าจอครับผม อาจารย์ง่วงบ่เนาะเพราะว่ามันดึกท่านผู้ชมนะครับ3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้ว
ครับผม
ตาปือๆพออาจารย์
ตาเบลอ
<laughs> มันก็ดึกแล้วนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์เพิ่นก็อาจจะง่วงแน่นะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่านอนดึกท่านผู้ชมกว่าจะได้นอนก็ดึกนะครับท่านผู้ชมตอนเช้าก็ออกนะครับคลิปนี้ก็จะลงให้ยามมื้อเช้านะครับเพราะว่าดึกแล้ว FC จะพักผ่อนนะครับผมเน้นหลักสี่มาอาจารย์
ครับผมเน้นหลักสี่ครับ
เน้นหลักสี่นะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง 3 กับ 4 เด่นที่ 4 นะครับท่านผู้ชมเลขติด 7 8 9 นะครับผู้ใดมักหลัก 3 กับ 3 7 3 8 3 9 แต่ว่าอาจารย์หลัก 3 ให้เป็นตัวร่อง แต่ว่าก็ให้ติดไว้บ่อาจารย์
ครับติดไว้
ให้ติดไว้นะครับ หลัก 4 4 7 4 8 4 9 ตัวเน้นนะครับ
ครับ
ผู้ใดมักน้อยคู่น้อยโตกับ 47 กับ 49
ครับ
นะครับ ถ้าเฮามักนะครับ ก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมเป็นแนวทาง ถ้าบ่มักก็เบิ่งไว้ซื่อๆ นะครับ ทุกเซียนทุกอาจารย์เพิ่นก็คำนวณให้เต็มที่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวใดนะ เป็นแนวทาง ถ้าเฮามักเฮาชอบก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ คือบ่าวเฒ่าว่าบ่มักเฮาก็เบิ่งซื่อๆ ท่านผู้ชมนะครับ จะเบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ
ครับผม
เป็นจั่งใดอาจารย์ ฝนตกบ่ทางสารคาม
ตกรินปรอยๆ ล่ะครับ มื้อ
มื้อใด
ตกเช้าแล้ว หยุดแล้ว
มื้อนี้ก็ตกอยู่บ่
บ่ครับ ตกแต่มื้อวาน
มื้อวานบ่ครับผม มื้อวานก็ตกทุกที่อีหลีนะครับท่านผู้ชม แถวบ้าน แถวทางบ้านก็ถือว่าตกแฮงอยู่เมื่อคืนนี้ดึกๆ
ตกวันที่ 24 25
ครับ เอาในใจ ในใจนี่มักตัวใดล่ะอาจารย์ ในใจในความชอบนี่
มัก 49 ครับ
มัก 49
ครับ
อาจารย์มัก 49 นะครับ บ่าวเฒ่าก็มักพี้ละครับ ตรงความฝันบ่าวเฒ่า 3993
49 กับ 49 39 นี่แหละครับ ตัวมักตัวนั้น
เอานะครับผม บ่าวเฒ่าก็จะรบกวนอาจารย์ส่ำนี้แหละครับ
ครับ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ อ.สารคามครับผม
ครับ
เอานะครับ อาจารย์ก็งัวเงียงัวเงียนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าดึกแล้วนะครับ ขอบคุณ อ.สารคามครับ ขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผม บ่าวเฒ่าก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆ ท่าน อายุมั่นขวัญยืน ให้โชคให้หมาน ให้เฮงให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ